สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่โรงเรียนแย้มสะอาดรังสิตครับ ตอนนี้นะครับที่อยู่กับพี่
แก้มฝากฝน กัญชัยมงคลค่ะ
พี่แก้มครับเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วครับตอนนี้
ชั้นม สี่ ค่ะ
ชั้นม สี่ เรียนอยู่สายอะไรครับ
คณิตอังกฤษค่ะ
คณิตอังกฤษเหรอครับ พี่แก้มครับทำไมถึงได้เรียนสายนี้ล่ะครับ
ชอบวิชาคณิตนะคะ
ชอบวิชาคณิต ชอบคณิตตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ชอบตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะอืม
ค่ะ
และอย่างนี้ความใฝ่ฝันของพี่แก้มเนี่ยอนาคตอยากจะเป็นอะไรครับ
อยากเป็นนักบัญชีค่ะ
นักบัญชี อยากเป็นนักบัญชีและอยากเรียนที่ไหนล่ะครับ
อยากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
อยากเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โอ้โห สุดยอดไปเลยฮะโอ้โห
ค่ะ
ความใฝ่ฝันยิ่งใหญ่เลยนะ นักบัญชียากนะ แต่ก็อยากเรียนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม ชอบคณิต
ใช่ค่ะ
อืมครับ พี่แก้มครับ แล้วอยู่โรงเรียนเนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็ไปแข่งขันวิชาการนะคะ
แข่งขันวิชาการนะ แข่งขันอะไรอะครับ
แข่งขันตอบปัญหาพระพุทธศาสนาค่ะ
โอ้ แล้วผลงานเป็นไงบ้างครับ
ไปถึงระดับจังหวัดแล้วอะค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ ถึงระดับจังหวัดแล้ว หืม พี่แก้มครับ แล้วอย่างนี้เวลาเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยทำอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ หรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่ชอบทำไหม
ก็อ่านนิยายค่ะ
อ่านนิยายเหรอฮะ อ่านแนวไหนอะครับ
นิยายแฟนตาซีค่ะ
แฟนตาซีอะฮะ ชอบอ่านมากเลยไหม
ชอบค่ะ
แปลว่าต้องมีหนังสือเก็บเต็มไปหมดเลยป่ะครับอย่างนี้
<chuckles> ใช่ค่ะ มีเต็มไปหมดเลยค่ะ
มีเต็มไปหมดเลยเนาะ ครับพี่แก้มครับ สุดท้ายแล้วพี่แก้มนะครับ ฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้านหน่อยครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งใจเรียนค่ะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายในชีวิต ยิ่งเป้าหมายชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เราก็ยิ่งไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยล่ะครับ คำคมจริงๆฮะ จะต้องตั้งใจแบบพี่แก้มนะครับ เป้าหมายเราจะได้ถึงมันฮะ วันนี้นะเวลาหมดลงแล้วครับ และคราวหน้านะครับที่จะไปที่ไหนพบกับใครนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ วันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ บ๊ายบาย